ปลาช่อนตัวงามพี่น้อง เตรียมเครื่องเคียงไว้แล้ว ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ ต้มน้ำร้อนอยู่นะครับผม น้ำเดี๋ยวเราจะมาให้น้ำเดือดดีก่อน แล้วก็ค่อยเอาเครื่องเคียงใส่ก่อนนะครับ เมนู โอ้โห ต้มส้มปลาข่อครับผมพี่น้อง นี่ สุดยอดเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผมเนี่ย พริกป่นโรย เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อน สุดยอด โอเคครับผม มา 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 มากินข้าวด้วยกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
มา มากินต้มปลาข่อนำกันครับผม ต้มส้มปลาข่อ โอ้โห โตกำลังดีเลยพี่น้อง ไปลงมือเลยครับผม
จวดๆ
หลังจากเลิกงานเนาะ เลิกงานยามเย็นนะครับผม พอดีแก ป้าเลเอาปลามาขายเนาะ มาจากปราจีน พู้นนะครับ มาจากต่างจังหวัด มาขายเมนูแซ่บๆ
ส้มอ่อนๆ แซ่บ กับแจ่วปลาแดก บักขาม
ซดน้ำรองคอ
ปลาข่อที่แบบเนื้อมันหลายเนาะ
เนื้อหลาย เนื้อมันแน่นดี
แม่น
จ้ำแจ่ว แจ่วปลาร้า
เฮ็ดแปะซะก็แซ่บ
โตพอดีต้มครับผม ต้มตัวหนึ่งพอดี สุดยอดเลย เข้าท่ามื้อนี้ พริกผงโรย แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ต้มปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ ซดน้ำ
ส้มอุ้ยห่วยดีเนาะ
กินปลาข่อ ราคามันก็บ่แพง คือเนื้อคือหมู
แม่นอยู่ สองตัว 130 อ่ะ
สองโต โตส่ำกัน ส่ำข้อแขนนี่แหละ
ตัวใหญ่
100 ก็ได้ สุดยอดเลย
หาไส้มันบ่ มันมีอยู่เด้
จารย์สุขเบิ่งไส้ก่อน
ตักไส้
ไส้ปลาข่อ
ผู้เฒ่าว่ากินแล้วมันเด้
นี่แหละของแซ่บ
ผู้เฒ่าว่ากิน เด็กน้อยกินบ่ได้
เจ้าเป็นเด็ก มันสิมึน เจ้าเป็นเด็กน้อย ต้องให้ข้อยกิน พออาวุโสกว่า พี่น้อง
นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
ก็มีสองตัว
ข้อยดึงมาจากตัวนั้น แซ่บ
แซ่บๆ เด็ด
ๆ กินข้าว
กินซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ มันก็แซ่บแล้ว สุดยอดเลยครับผม ซดน้ำโป๊กๆ กินข้าวหลายได้อมื้อนี้ เจริญอาหารครับผม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เรียนเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา มากินข้าวด้วยกันนะครับผม
นานๆ กินทีเนาะ ปลาข่อ
นานๆ กินทีครับผม ใช้ได้แล้ว
แจ่วก็ส้มอ้วนๆ อยู่
ใส่ปลาข่อ สุดยอด
สาน้ำ แฮงสาแฮงแซ่บพี่น้อง
โอเคครับผม สมควรแก่เวลาเนาะ จารย์สุขกับแม่เพชรวายชาแนลก็จะขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ครับ